วันนี้เจนจะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับจมูกสวยของเจนที่ Medicare กันค่ะ วันนี้เจนมาฉีดจมูกที่ Medicare Clinic ที่เจนกล้าฉีดเนี่ยเพราะว่าคุณหมอเขามีรางวัลการันตีมาก
ค่ะ
และนี่คือคุณหมอที่จะฉีดกับเจนวันนี้ค่ะคุณหมอวิษณุนั่นเอง
ไม ค่ะ
บอกเลยว่าไม่เจ็บอย่างที่คิด มีแค่ความรู้สึกเจ็บครั้งเดียวนั่นก็คือตอนฉีดยาชาหลังจากนั้นคือชิลมากๆโดยส่วนตัวนะคะ
ค่ะ โดย
เจนมีปัญหาจมูกคดเจนเลยมาฉีดเพื่อแก้ไขตรงที่มันคดนะคะ
เจ็ด
เพราะเวลาเจนยิ้มนะคะ
ค่ะ
มันจะเห็นได้ชัดมากว่าจมูกเจนคดเจนเป็นนางงามด้วย
และ
จมูกนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เจน request คุณหมอว่าเอาทรงเดิมค่ะ แต่ว่าให้ดูดีตรงปลายเจนนะคะ
และขึ้น
ก็แอบไม่เท่ากันนิดนึงตรงระหว่างจมูกแอบให้คุณหมอเติมให้ด้วยค่ะ
ก็
การฉีดฟิลเลอร์จมูกนะคะ ไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้นนานเลยค่ะ
ค่ะ
ฉีดเสร็จแล้วก็สามารถทำงานต่อได้อันนี้เจนก็แอบให้คุณหมอเติมปากให้นิดหน่อยนะคะ
อันเลย
เพราะว่าปากบางมาก หลังจากที่เราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าลืมบำรุงผิวหน้าตัวเองนะคะ Medicare Total Defense Plus ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขน
ด้วยนะคะ
ลดใต้ตาคล้ำฟื้นฟูผิวที่ดูอ่อนล้าให้ดูชื่นขึ้นค่ะ
ฟื้น สด
สามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ปึ้ง และนี่ก็คือหน้าเจนนะคะ หลังจากที่ฉีดจมูกฉีดปาก และบำรุงผิวกับผลิตภัณฑ์ของ Medicare ค่ะ การฉีดฟิลเลอร์จมูกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ มาฉีดกันเยอะๆนะ
ความงาม รูปร่าง และผิวพรรณ วางใจ Medicare นะคะ